สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังวันนี้เราจะมาคุยกันแบบสบายๆนะคะ ถึงแนวทางที่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะเอาไปปรับใช้ได้ง่าย ๆ ที่บ้านเลย เพื่อช่วยส่งเสริมทักษะการสื่อสารของลูกๆวัยกำลังซนเลยค่ะ ประมาณ 6 ขวบ โดยเฉพาะน้องๆที่อาจจะต้องการการดูแลเรื่องการพูดเป็นพิเศษหน่อย เช่น น้องๆที่มีภาวะออทิสติกนะคะ เราก็ไปรวบรวมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเทคนิคดีๆ ที่ทำได้จริงจากหลายๆแหล่งข้อมูลมาฝากกันค่ะ
ครับผม คือเราจะเน้นวิธีที่มันทำได้จริงในชีวิตประจำวันเลย ไม่ต้องซับซ้อน ไม่ต้องมีศัพท์เทคนิคอะไรเยอะแยะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้สึกว่ามันเอาไปทำตามได้จริง ๆ ให้การฝึกเป็นเรื่องสนุกๆที่บ้านได้เลยครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดสำคัญแรกเลยที่หลาย ๆ ที่พูดตรงกันคือเรื่องความสม่ำเสมอใช่ไหมคะ การฝึกในสภาพแวดล้อมที่เด็กคุ้นเคยที่บ้านเรานี่แหละ มันสำคัญยังไงบ้างคะ
ใช่เลยครับสำคัญมาก ๆ เพราะว่าบ้านคือที่ที่เขารู้สึกปลอดภัย สบายใจที่สุดเนาะ การฝึกสม่ำเสมอที่บ้านเนี่ยมันช่วยให้น้อง ๆ เอาทักษะที่อาจจะไปเรียนรู้จากนักแก้ไขการพูด หรือจากที่โรงเรียน เอามาใช้ได้จริงในสถานการณ์จริง ๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วมันก็ช่วยสร้างความมั่นใจให้เขาด้วยครับ กล้าที่จะสื่อสารมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลย คือเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้มาสู่ชีวิตจริง
ถูกต้องครับ
แล้วเทคนิคแรก ๆ ที่เราจะแนะนำกันวันนี้มีอะไรบ้างคะ ที่แบบทำง่าย ๆ เลย
เทคนิคแรกที่ง่ายสุดๆ แล้วก็ทำได้บ่อยๆ เลยนะครับ คือการอ่านหนังสือด้วยกัน
อ่านหนังสือ
ใช่ครับ ไม่ต้องอ่านแบบยาวๆ เป็นชั่วโมงนะครับ เอาแค่สั้นๆ แต่ทำบ่อยๆ ดีกว่า แล้วก็ให้เขาเลือกเล่มที่เขาสนใจเลย การอ่านเล่มเดิมซ้ำๆเนี่ยดีมากนะครับ ช่วยเรื่องจำคำศัพท์ได้ดีเลย
อ๋อ การอ่านซ้ำๆนี่เอง
ครับผม ตอนอ่านเราก็อาจจะชี้ภาพ ชวนคุย ดูสิ อันนี้รูปอะไร ถามคำถามง่ายๆ หรืออาจจะเล่นเติมคำในช่องว่างง่ายๆ เช่น แมวปีนขึ้นไปบน เราก็รอให้เขาตอบ หลังคาอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะ
หรือจะใช้หนังสือที่มีลูกเล่นเปิดเปิดปิดปิดดึงได้ มีผิวสัมผัสแปลกๆ อันเนี้ยก็จะช่วยดึงความสนใจน้องๆได้ดีขึ้น
แล้วถ้าเกิดว่าลูกเราดันไปสนใจหนังสือที่ดูยากกว่าวัยล่ะคะ แบบหนังสือวิทยาศาสตร์ สารคดีสัตว์อะไรแบบนี้
อันนี้ก็ดีเลยครับ ไม่ต้องกังวล อ่านด้วยกันได้เลย เราอาจจะไม่ได้อ่านทุกตัวอักษร แต่เราดูภาพด้วยกัน แล้วก็ย่อยเนื้อหาให้มันง่ายลง ตั้งคำถามง่ายๆ จากรูปหรือจากเรื่องที่อ่านนิดหน่อย เช่น โอ้โห ไดโนเสาร์ตัวนี้ใหญ่จัง เขากินอะไรนะ ประมาณนี้ครับ
อ๋อ คือเน้นการมีส่วนร่วมการพูดคุยจากสิ่งที่เห็น มากกว่าจะอ่านเอาเนื้อหาเป๊ะ
ใช่แล้วครับ ทำให้มันเป็นการพูดคุยกันสนุกสนุก
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากอ่านหนังสือแล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ ที่จะทำให้การฝึกพูดมันดูไม่น่าเบื่อ เป็นเรื่องสนุกมากขึ้น
มีครับ ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นไปเลยครับ
การเล่น
ใช่ครับ เล่นเกมง่ายๆอาจจะเป็นเกมบัตรคำศัพท์ หรือตอนเล่นต่อบล็อกทำงานประดิษฐ์ก็ชวนคุยไปด้วย มีงานวิจัยบางชิ้นเขาก็บอกนะครับว่า การที่ได้ขยับร่างกายไปด้วยเนี่ย อย่างเช่นเต้นตามเพลงง่าย ๆ หรือทำท่าทางประกอบคำพูด มันจะช่วยให้สมองจดจำเรียนรู้คำศัพท์ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าการเรียนรู้เรื่องภาษาไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนโต๊ะเขียนหนังสืออย่างเดียว
ไม่เลยครับ
การสังเกตสิ่งที่ลูกชอบเป็นพิเศษนี่ก็สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่างสมมติเขาชอบไดโนเสาร์มากๆ หรือชอบรถมาก
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย ใช้สิ่งที่เขาสนใจเป็นตัวนำ ถ้าชอบรถก็คุยเรื่องรถ คันนี้สีอะไรเอ่ย รถคันใหญ่จังวิ่งไปไหนนะ หรือเล่นบทบาทสมมุติง่าย ๆ ก็ได้อะตุ๊กตาหมีขับรถบรึมๆไปเที่ยวทะเลกัน หรือจะลองถามคำถามปลายเปิดดู ให้เขาได้คิดได้ใช้จินตนาการ ถ้าเรามีรถคันนี้เราจะขับไปเที่ยวที่ไหนดีนะ อะไรแบบนี้ครับ
ๆ อืม การเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาสนใจนี่เองทำให้การฝึกมันดูเป็นธรรมชาติไม่เหมือนโดนบังคับให้ฝึกเนาะ
ใช่ครับ มันจะสนุกขึ้นเยอะเลย
แล้วนอกจากการเล่นแล้ว ช่วงเวลาอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันล่ะคะ มีไหมคะที่เราจะสอดแทรกการฝึกพูดคุยเข้าไปได้
โอ้โห กิจวัตรประจำวันนี่แหละครับ คือโอกาสทองเลย
อย่างเช่นตอนไหนบ้างคะ
เวลากินข้าวเลยครับง่ายๆ ชวนบอกชื่ออาหาร อันนี้เรียกว่าอะไรนะ ไข่เจียว ฝึกให้เขาขอ หนูอยากกิน น้ำ ผลัดกันเล่าเรื่องง่าย ๆ ว่าวันนี้ไปทำอะไรมา ตอนแต่งตัวอาบน้ำเก็บของเล่น ก็เหมือนกัน พูดถึงลำดับขั้นตอน เราใส่เสื้อก่อนนะ แล้วค่อยใส่กางเกง ใช้คำกริยาเยอะๆครับ เปิดซิ ปิดฝา หยิบผ้าเช็ดตัวหน่อย
ค่ะ
มีอีกอย่างที่ช่วยได้ดีสำหรับน้องบางคน คือการใช้ตารางภาพหรือ Visual Schedule นะครับ
ตารางภาพ
ครับ เป็นการรูปภาพเรียงลำดับกิจกรรมว่าจะต้องทำอะไรบ้าง หรือกิจกรรมต่อไปคืออะไร มันช่วยให้เขาเห็นภาพชัดเจน ลดความกังวลได้เยอะเลยครับ ว่าจะต้องเจอกับอะไรต่อไป
อ๋อ เป็นตัวช่วยให้เข้าใจลำดับได้ง่ายขึ้น เข้าใจแล้วค่ะ มีอีกเทคนิคหนึ่งที่เห็นหลายที่แนะนำเหมือนกันค่ะ คือการต่อยอดคำพูดของลูก หรือที่เรียกว่า recasting อันนี้มันคืออะไรแล้วทำยังไงคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับ recasting เนี่ยหลักการง่ายๆเลย คือพอเวลาลูกพูดคำสั้นๆ หรือประโยคที่ยังไม่สมบูรณ์ออกมา เราในฐานะผู้ปกครองก็ตอบกลับทันทีเลย โดยขยายความให้มันยาวขึ้น แล้วก็ถูกต้องตามหลักภาษามากขึ้น เช่นสมมุติลูกชี้ไปที่แก้วนม แล้วพูดว่า นม
ค่ะ
เราก็อาจจะตอบกลับไปว่า ใช่จ้า หนูอยากดื่มนมเหรือคะ หรือ อ๋อ นมอยู่ในแก้วสีฟ้านี่เอง
อ๋อ คือเราพูดประโยคที่สมบูรณ์ให้เขาฟัง โดยอิงจากคำที่เขาพูดมา
ใช่ครับ มันเป็นการสอนคำศัพท์ใหม่ๆ อย่างเช่น สี ขนาด ตำแหน่ง หรือรูปแบบประโยคที่ถูกต้องให้เขาไปในตัว โดยที่เขาไม่รู้สึกว่ากำลังโดนตำหนิว่าพูดผิดเลยครับ มันเป็นธรรมชาติมาก
ดีจังเลยค่ะ เป็นการสอนแบบเนียนๆไปในตัวเนาะ
ๆ ครับผม
ทีนี้พอเขาพยายามสื่อสารไม่ว่าจะพูดได้สั้นๆ หรือเริ่มเป็นประโยคแล้วก็ตาม สิ่งสำคัญมากๆอีกอย่างก็คือการให้กำลังใจ ถูกต้องไหมคะ
อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ การให้กำลังใจหรือที่เราเรียกว่าการเสริมแรงทางบวก positive reinforcement คือเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องพยายามสื่อสาร หรือทำพฤติกรรมที่เราอยากเห็นได้ดีขึ้น แม้จะแค่เล็กน้อยก็ตามนะครับ ให้เราชมเชย หรือให้รางวัลทันทีเลย เพื่อเพิ่มโอกาสที่เขาจะทำพฤติกรรมนั้นอีก
ค่ะคำว่ารางวัลนี้จำเป็นต้องเป็นขนมหรือของเล่นเสมอไปไหมคะ
ไม่จำเป็นเลยครับ รางวัลหรือ reinforcer เนี่ย มันเป็นอะไรก็ได้ที่น้องชอบ อาจจะเป็นคำชมง่ายๆ เก่งมากเลยลูก การกอด การตบมือให้ สติกเกอร์สวยๆ หรือแม้กระทั่งการให้เขาได้ทำกิจกรรมที่ชอบเป็นพิเศษ เช่น ดูการ์ตูนเพิ่มอีก 5 นาที เล่นเกมโปรด หรือบางทีแค่การได้พักจากการทำกิจกรรมนั้นๆ ก็ถือเป็นรางวัลได้ครับ
ค่ะ
มีข้อสังเกตเล็กน้อยครับ คือน้องบางคนโดยเฉพาะช่วงแรกๆ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจความหมายของคำชมอย่างเดียว การให้รางวัลที่จับต้องได้ ควบคู่ไปกับคำชม ก็อาจจะช่วยให้เขาเชื่อมโยงได้ดีขึ้นครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลย คือการฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ทุกครั้งทำให้เขารู้ว่าเราดีใจภูมิใจที่เขาพยายามนะครับ
ฟังดูแล้วหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือความรัก ความเข้าใจและการสนับสนุนจากครอบครัวนี่เองนะคะ
ใช่เลยครับ
มีหลักการหรือมุมมองอื่น ๆ ที่อยากจะฝากทิ้งท้ายสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอีกไหมคะ
ครับ มีอีกนิดหน่อยที่อยากจะเน้นย้ำนะครับ 1 คือ อยากให้เชื่อมั่นในศักยภาพของลูก มองว่าเขาสามารถเรียนรู้และสื่อสารได้ในแบบของเขาเอง 2 คือใส่ใจความรู้สึกของเขาเป็นอันดับแรกเลย ถ้าเขารู้สึกไม่สบายใจ ต่อต้านหรือเหนื่อยก็ควรจะหยุดพักก่อน อย่าฝืน 3 คือเคารพในความเป็นตัวตนของเขา ยอมรับในความแตกต่าง รวมถึงเรื่องความต้องการทางประสาทสัมผัสด้วยครับ เช่น บางคนอาจจะไวต่อเสียงดังเป็นพิเศษ บางคนอาจจะไม่ชอบการสัมผัสบางอย่าง หรือบางคนต้องการการเคลื่อนไหวบ่อยๆ การเข้าใจตรงนี้จะช่วยให้เราปรับสิ่งแวดล้อมให้เขาสบายใจ และพร้อมที่จะเรียนรู้มากขึ้น
ค่ะ เข้าใจเลย
และสุดท้ายนะครับ อาจจะมีเครื่องมืออื่น ๆ ที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำเพิ่มเติมเพื่อช่วยในการสื่อสารที่เรียกว่า AAC หรือเครื่องมือช่วยสื่อสารทางเลือก ซึ่งก็มีหลายรูปแบบครับ ตั้งแต่บัตรภาพง่าย ๆ ไปจนถึงแอปพลิเคชันบนแท็บเล็ต อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกที่ช่วยน้อง ๆ ได้ครับ
โอ้โห ได้เทคนิคดีๆ แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจเยอะเลยค่ะ จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราคุยกันวันนี้มันไม่ได้ยากเกินไปเลยนะคะ การนำไปปรับใช้อย่างสม่ำเสมอด้วยความรักความเข้าใจ และที่สำคัญคือทำให้มันเป็นเรื่องสนุก ก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยให้น้องๆ พัฒนาทักษะการสื่อสาร ได้อย่างเต็มศักยภาพในชีวิตประจำวันของเขาค่ะ
ครับผมก่อนจะลากันไปวันนี้ ผมอยากฝากคำถามให้คุณผู้ฟังลองกลับไปคิดต่อนิดนึงนะครับ ลองสังเกตดูว่ามีช่วงเวลาไหน หรือกิจกรรมอะไรในแต่ละวันที่เราเห็นว่า ลูกของเราดูผ่อนคลาย เปิดรับ และพยายามที่จะสื่อสารกับเรามากเป็นพิเศษบ้างไหมครับ แล้วเราจะใช้ช่วงเวลาทองเหล่านั้น มาต่อยอดสร้างโอกาสในการพูดคุย สื่อสารกับเขาให้มากขึ้นได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปสังเกตและปรับใช้กันดูนะครับ